อีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลเร่งเดินหน้าปราบปรามนะคะนั่นก็คือนิคมศูนย์เหรียญโดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้ส่งทีมสุดซอยค่ะลงไปในพื้นที่ของฟรีโซนระยองยึดของกลางจำนวนมากนะคะแล้วก็ดำเนินคดีโดยทันทีพร้อมทั้งเร่งทบทวนถึงมาตรการกำกับดูแลไม่ให้เอื้อต่อขบวนการลักลอบ นางสาวศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลโดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้ให้ความสำคัญกับการจัดระเบียบกิจการในเขตปลอดอากรและแก้ไขปัญหานิคมศูนย์เหรียญที่ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมโดยล่าสุดนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้สั่งการให้ทีมสุดซอยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัยอย่างเข้มข้นโดยตรวจค้นบริษัท MHC Group Free Zone ในท่าเรือแหลมฉบังพบการลักลอบนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ปนเปื้อนกว่า 118 ตันซึ่งเป็นของผิดกฎหมายและสั่งให้ส่งกลับประเทศต้นทางพร้อมดำเนินคดีนอกจากนี้ยังพบการขยายกิจการและตั้งโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงได้สั่งให้หยุดดำเนินการโดยทันทีเช่นกัน ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะทีมตรวจสอบพบบริษัท CSK Estate จำกัดที่ให้เช่าโกดังพร้อมใบอนุญาตโรงงานให้ผู้เช่าโดยผิดกฎหมายมีการโอนใบอนุญาตให้หลายบริษัทที่มีลักษณะธุรกิจต่างกันและกรรมการเป็นชาวจีนทั้งหมดพบกระทำผิดหลายประการนะคะแล้วก็ดำเนินคดีพร้อมทั้งยึดเครื่องจักรและสินค้า รัฐบาลยืนยันค่ะว่าจะดำเนินการอย่างเข้มงวดโปร่งใสปราบปรามกลุ่มธุรกิจที่เอารัดเอาเปรียบและทำลายเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมพร้อมปรับปรุงกฎหมายและระเบียบการออกใบอนุญาตให้ทันสมัยและเหมาะสมเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติในระยะยาว